ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์ เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยระบุค่ะว่ามีรายงานวิจัยล่าสุดในวารสารของสมาคมแพทย์อายุรกรรมของอเมริกาเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมาพบว่าการดื่มกาแฟไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำหรือจะใส่น้ำตาลทั้งน้ำตาลจริงและน้ำตาลเทียมสามารถลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตโดยรวมและสาเหตุเฉพาะที่เกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจและมะเร็งค่ะ ขณะที่สำนักโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขก็ระบุถึงกาแฟดำว่าอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระโดยการดื่มกาแฟมีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญกับอัตราการเกิดผังผืดในตับที่ลดลง35%ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคตับแข็งได้ จากผลการศึกษาพบว่าการดื่มกาแฟ 3 ถ้วยต่อวันจะมีความเสี่ยงเกิดไขมันพอกตับน้อยกว่าการดื่มกาแฟ 2 ถ้วยต่อวันนะคะเพราะฉะนั้นการดื่มกาแฟเป็นประจำมีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญเกี่ยวกับการลดความเสี่ยงต่อไขมันพอกตับแต่ยังคงต้องศึกษาปัจจัยอื่นทางระบาดวิทยาเพิ่มเติมสำหรับข้อควรระวังในการดื่มกาแฟหากจะดื่มกาแฟให้ได้ประโยชน์สามารถดื่มได้ตั้งแต่วันละ1แก้วไปจนถึงประมาณ4 เศษ 1 ส่วน 2 แก้วทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับปริมาณคาเฟอีนที่ร่างกายของแต่ละคนทนได้ไม่มีอาการแพ้หรือผิดปกติอะไรเช่นใจสั่นมือสั่นแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะเป็นคอกาแฟที่ดื่มกี่แก้วก็ไม่สะทกสะท้านไม่มีอาการผิดปกติใดๆแต่ก็ไม่ควรจะดื่มเกินวันละ4 เศษ 1 ส่วน 2 แก้วเพราะถ้าหากดื่มมากไปกว่านั้นมากๆก็อาจจะเป็นผลเสียต่อร่างกายได้ค่ะนอกจากนี้ควรต้องเลือกกาแฟดำแทนกาแฟที่ใส่น้ำตาลและครีมเทียมเป็นประจำเพราะอาจได้รับพลังงานและไขมันเกินจะส่งผลทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือมีภาวะอ้วนได้อีกด้วยแล้วการดื่มน้ำแร่ดีต่อสุขภาพและมีประโยชน์มากกว่าน้ำเปล่าตามที่เราเคยเห็นโฆษณาผ่านสื่อจริงหรือไม่วันนี้คนหลังข่าวมีคำตอบมาให้ค่ะน้ำแร่จะหมายถึงน้ำที่ได้จากแหล่งน้ำพุตามธรรมชาติซึ่งน้ำเหล่านี้เป็นน้ำที่สะสมอยู่ใต้พื้นดินแล้วขุดขึ้นมาในบริเวณตาน้ำซึ่งจะเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติเช่นแม่น้ำคลองบึงหรือทะเลสาบจะขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำและสภาพภูมิศาสตร์โดยรอบเช่นเดียวกันกับชื่อน้ำแร่นั้นเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุผสมอยู่ซึ่งชนิดและปริมาณของแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำแร่ก็อาจจะแตกต่างกันออกไปค่ะขึ้นอยู่กับว่าเป็นน้ำที่ได้จากแหล่งใดซึ่งโดยปกติแล้วแร่ธาตุที่สามารถพบได้บ่อยๆในน้ำแร่มักจะเป็นแร่ธาตุดังต่อไปนี้ทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมไบคาร์บอเนตโซเดียมโพแทสเซียมคลอไรด์ฟลูออไรด์ นอกจากนี้ในน้ำแร่ก็อาจจะมีส่วนผสมของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติทำให้มีลักษณะซ่าคล้ายกับน้ำอัดลม แต่คาร์บอนไดออกไซด์เหล่านี้มักจะถูกกำจัดออกไปในระหว่างกระบวนการบรรจุขวดทำให้ได้น้ำแร่ที่ไม่ซ่าและมีรสสัมผัสเหมือนกับน้ำเปล่าทั่วไปนั่นเองค่ะองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ FDA ได้มีการตั้งข้อกำหนดเกี่ยวกับน้ำแร่ว่าต้องเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุอยู่ไม่ต่ำกว่า 250 ส่วนต่อล้าน และไม่อนุญาตให้เติมแต่งแร่ธาตุเพิ่มเติมในระหว่างการบรรจุขวด จึงจะสามารถเรียกได้ว่าเป็นน้ำแร่ธรรมชาติสำหรับข้อดีของการดื่มน้ำแร่มีหลายอย่างเหมือนกันนะคะ คือจะดีต่อสุขภาพกระดูกและฟันโดยภายในน้ำแร่นั้นมักจะมีแร่แคลเซียมในปริมาณที่ค่อนข้างสูงค่ะ แคลเซียมก็เป็นส่วนประกอบสำคัญในการดูแลรักษาความแข็งแรงของกระดูกและฟัน เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำแร่จึงทำให้ร่างกายของเราได้รับแคลเซียมมากขึ้น แตกต่างจากการดื่มน้ำเปล่าที่ไม่มีแคลเซียมนั่นเอง ฟลูออไรด์ที่มีอยู่ในน้ำแร่ยังสามารถช่วยปกป้องฟันได้อีกด้วยนอกจากนี้ก็ยังดีต่อสุขภาพหัวใจ มีงานวิจัยที่พบว่าการดื่มน้ำแร่อาจสามารถช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอลภายในเลือด เพิ่มปริมาณของไขมันดีหรือ HDL นอกจากนี้โพแทสเซียมที่สามารถพบได้ในน้ำแร่ก็ยังสามารถที่จะช่วยลดความดันโลหิต ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่ดีต่อสุขภาพหัวใจด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ ช่วยแก้อาการท้องผูก น้ำแร่มีแมกนีเซียมสูงนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะสามารถช่วยป้องกันและรักษาอาการท้องผูกได้ โดยการช่วยดูดซึมน้ำมาสู่ลำไส้ และช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อของลำไส้ ทำให้อุจจาระนิ่มและขับถ่ายได้ง่ายขึ้นค่ะสำหรับข้อเสียของการดื่มน้ำแร่ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ได้แก่อาจจะมีอาการท้องไส้ปั่นป่วน บางคนที่ดื่มน้ำแร่อาจจะมีอาการท้องไส้ปั่นป่วน ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ เนื่องจากในน้ำแร่นั้นมักจะมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ตามธรรมชาติ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อน ควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะอาจจะมีการปนเปื้อนของไมโครพลาสติก น้ำแร่ตามธรรมชาติที่หาซื้อได้ส่วนใหญ่ มักจะบรรจุอยู่ในขวดน้ำพลาสติก ซึ่งแน่นอนค่ะ อาจจะทำให้มีการปนเปื้อนของไมโครพลาสติก หรือพลาสติกขนาดเล็กที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ แล้วแบบนี้ดื่มน้ำแร่ดีกว่าดื่มน้ำเปล่าจริงหรือไม่ ก็เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย เพราะหลายคนเชื่อว่าการดื่มน้ำแร่นั้นได้ประโยชน์มากกว่าการดื่มน้ำเปล่าธรรมดา เนื่องจากในน้ำแร่จะมีสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆมากมาย ก็เลยคิดว่าคงจะดีกว่าการดื่มน้ำเปล่าที่เป็นน้ำบริสุทธิ์ไม่มีแร่ธาตุและสารอาหารอะไรอยู่เลยแต่ในความเป็นจริงแล้วแม้ว่าการดื่มน้ำแร่อาจจะให้สารอาหารที่มากกว่าการดื่มน้ำเปล่าก็จริงนะคะ แต่ว่าปริมาณของแร่ธาตุที่สามารถพบได้ในน้ำแร่นั้นก็ไม่ได้มากมาย หรือแตกต่างไปจากแร่ธาตุที่เราอาจได้รับจากการรับประทานอาหารตามปกติค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ